มองไม่เห็น
อันนี้
touronthai Channel สวัสดีครับ YouTube เดินทางท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ ยังอยู่ยังมีคลิปดีๆมาให้ชมกันนะครับ กับสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพ
คน
ช่วงประทาย ตอนนี้จะถึงโนนสูงแล้วนะครับ อีก สามสิบเจ็ด กิโลเมตรจะเข้าโนนสูงนะครับ ตอนนี้ก็รถยังหนาแน่นสำ- สำหรับวันที่ สิบแปด วันอาทิตย์ที่ สิบแปด
สุดท้าย
ห้าโมงเย็นนะครับ จะมาเริ่มหนาแน่นตั้งแต่แยกประทายครับผม แล้วก็มาเรื่อยๆ แน่นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ชะลอชะลอตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่างช้าๆ ถือว่ารถยังเยอะแต่ดีที่มันไม่ติดอยู่กับที่นะครับผม
อย่าลืมใส่ไมค์เอาใส่ไมค์
อ่า ถ้าใครได้ดูคลิปวันที่ สิบหก ที่เราฉายไปนะครับ สิบห้า สิบห้า เมษายนที่ฉายไปก็
อ่า
รถเยอะมากติดแน่นนะครับ มีเลนพิเศษให้ ไปวิ่งฝั่งโน้นได้นะครับ แต่วันนี้วันที่ สิบแปด เลนพิเศษไม่มีแล้วนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว แต่รถก็ไม่ติดนะครับ ไป ไหลตามกันไป ไหลตามกันไปนะครับ ไปประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบ ครับ ได้ สี่สิบ โดยประมาณนะครับ จะมีชะลอเป็นช่วงๆนะครับผม ใครที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพวันนี้วันที่ สิบแปด ครับ ก็ น่าจะสบายๆครับ หลังจากนี้ไปก็รถน่าจะน้อยน้อยลงไปเรื่อยๆนะ เวลานี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นขบวนสุดท้ายหรือเปล่าที่กำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ พอกลางคืนแล้วก็อาจจะโล่งแล้วนะครับ ถือว่าก็ยาวอยู่นะครับ รถยัง ไปตามกันเรื่อยๆ ไม่เห็นหัวขบวนเลยทีเดียว ยาวไกลมาก ใจเย็นๆครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเดินทางนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่เปิดเข้ามาชม touronthai Channel ของเรานะครับ คลิป เว็บท่องเที่ยวไม่ใช่เว็บ <laughs> YouTube เรามีทั้งเว็บไซต์ทั้งเพจนะครับ ติดตามได้ทุกช่องทางครับ ขอบคุณครับ เรื่องราวการเดินทางและการท่องเที่ยวทั่วฟ้าเมืองไทยและต่างประเทศนะครับ ตามโอกาสอันสมควรเราก็จะพาไปดูเมืองนอกเมืองนากันบ้าง แต่ตอนนี้โควิดครับ อยู่แต่ในบ้าน
มันนี่เริ่มจะนิ่งละ เนี่ย
ขับมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ เห็นเท่าที่เห็นคือรถเริ่มนิ่งแล้วนะครับ
เริ่ม
เดาว่าข้างหน้า อาจจะกิโลสองกิโลข้างหน้าน่าจะมีไฟแดง
นี่นะสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม
อืม อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการเดินทางจาก touronthai Channel ของเรานะครับ น่าเสียดายตั้งใจจะ วางแผนไว้ว่าจะไป ชมบุญบั้งไฟตามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับ ปรากฏว่า ยโสธรตอนนี้ประกาศ ยกเลิก บั้งไฟทั่วจังหวัดเลยนะครับ ทุกอำเภอ เรามาลุ้นดูอีกทีว่าจังหวัดอื่นจะเป็นยังไงนะครับ แต่คิดว่าคงจะยกเลิกเหมือนกันทุกจังหวัดนะครับ อดดูเรื่องราวดีๆ กับประเพณีมันๆบุญบั้งไฟไปอีกหนึ่งปี ขอให้โควิดเมืองไทยเราหาย เร็วๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปจากเราครับ แล้วพบกันใหม่กด Subscribe กันไว้ครับ เราจะมีอะไรดีๆให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ